ใหญ่เยอะนะเนี่ยช้างเนี่ยปีนี้ เอาตรงไป
เป็นไงครับพี่น้องครับตัวนี้ คือพ่อพันธุ์อีกตัวหนึ่งของ บางเปียนะครับโอ้โหนะ ตัวนี้ชื่อขุนช้างนะพี่เปียเนาะ
ชื่อขุนช้างครับตัวนี้ ขุนช้างเป็นลูกของเจ้าซัน เป็นหลานชายของลุงเพชรเป็นลูกของเจ้าซันของน้องหนึ่งทับทันกับแม่ขนุน ขุนช้างแบ่งมาตอนนั้นอายุสิบสามเดือนแบ่งจากทวิตมาทวิตควายไทยลาดยาว
อ๋ออ๋อพี่วิทย์นะ
แบ่งจากทวิตมา
ครับ แบ่งมานี่คือ เข้ามาเพื่ออะไรฮะตัวนี้
เป้าหมายขุนช้างจะเอามาทับกับลูกสาวเพชรเอก
โอ้โอ้โอ้ลูกสาวเพชรเอก
ก็เลยคิดว่า คิดว่าน่าจะดี
อืม
ไว้เนี่ยใกล้ขุนช้างใกล้จะทับกับลูกสาวเพชรเอกได้แล้ว เพราะลูกสาวเพชรเอกก็ชุดแรกก็อายุใกล้ใกล้สามขวบแล้ว
อืมครับ
ตอนนี้ก็ขุนช้างก็อายุสาม สามปีห้าเดือนแล้ว
สามปีห้าเดือน
เริ่ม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 ทับเป็นแล้ว
โอ้ครับ โอ้ใหญ่เนาะ ดูพี่คนจูง นะครับ คนจูงน่าจะสูงร้อยร้อยหกสิบเนาะพี่เนาะ ร้อยหกสิบนะครับดูเทียบกับไหล่หน้านะ ไหล่หน้าขุนช้างควายอายุสามปีนะฮะ น่าจะร้อยหกสิบห้าบวกขึ้นนะพี่เปียสูงร้อยแสดงครับพี่เปีย
ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด
อ่ะดูครับร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนะครับควายอายุ สามปีขนาดนี้นะ <laughs> โอ้ใหญ่มากนะใหญ่ใหญ่ใหญ่นะครับ สามปีเนี่ยสูงเกือบ โอ้ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดก็ ก็ไม่ใช่เตี้ยนะคนนะร้อยเจ็ดสิบเจ็ดคือสูงมากนะ
ใช่
ขุนช้างเนี่ยอยู่อยู่แทบคางเลยนะไหล่หน้านะครับ ตัวนี้เป็นพันธุกรรมของ เจ้าซันเนาะ
เจ้าสันเจ้าสัน
เจ้าซันเป็นลูกชายของเพชรลูกชายของลุงเพชรนะครับของลุงติ๊กนะครับตัวนี้ พันธุกรรมควายอุทัย มาอย่างชัดเจนนะครับ โอ้สุดยอดมาก โครงสร้างของเขานี่ใหญ่ตามพันธุกรรมอยู่แล้วแล้วก็มาบวกกันกับลูกสาวเพชรเอกก็คือ ทั้งสวยทั้งใหญ่เลย
ครับ
โอ้ แสดงว่ารูปแบบการพัฒนาเนี่ยก็ อยากให้ควายมีทั้งใหญ่ทั้งงามนะครับสำหรับพี่เปียที่เอาขุนช้างเข้ามานะครับตอนนี้ถ้าไปควายข้างนอกเข้ามาเนี่ยจะจะเปิดรับผสมไหมฮะตอนนี้
ยังไม่เคยติดต่อบอกจะเปิดรับผสมเลย
อ๋อยังไม่เคยบอกบอกว่าจะให้มาผสมอะไรประมาณนี้เนาะ
ครับ ยัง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 ไม่ได้มีแผนอะไรทั้งนั้นเลย
แต่ว่าถ้าเขาเห็น เขาอยากเข้ามาผสมเนี่ยได้ไหม
ได้
อ๋อครับ
ได้
เพราะว่ามันก็ผสมได้แล้วเนาะ
ครับ
โอ้สุดยอดนะครับ แถวแถว นครนายกองครักษ์เนี่ยถ้าเป็น เหล่าของลุงเพชรเนี่ยก็นี่แหละ ขุนช้างอีกตัวหนึ่งนะครับที่อยากให้พี่น้องที่อยู่ละแวกใกล้เคียงนะครับเข้าเข้ามาดูเข้ามาชมนะครับไม่ต้อง
งัดหน้าขึ้น
เดินทางไปไกลนะครับตรงนี้มี เหล่าของเพชรเอกนะครับไว้ให้พี่น้องสามารถที่จะใช้ในการนำไปพัฒนาควายของตัวเองนะครับที่มีรูปร่างที่ยังไม่สูงใหญ่นะครับแต่มีความสวยงามแล้วเอาโครงสร้างตัวนี้เข้าไปปรับ นะครับ ตอนนี้ดูความชอบส่วนตัวก็มาปรับกับ ลูกสาวเพชรเอกเนาะลูกสาวเพชรเอกเนี่ย ไปดูเมื่อเช้าเนี่ยมันน่าจะสามสิบกว่าตัวได้แล้วมั้ง
เยอะครับน่าจะ น่าจะห้าหกสิบแล้วล่ะถ้ารวมตัวเล็กๆก็หกเจ็ดสิบได้
แต่ว่าเราก็พอที่จะเปิดแบ่งอยู่เนาะลูกเพชรเอกเนาะถ้ามีคน
ก็ต้องมาดูครับต้องมาดู
ครับ เรทราคาของลูกเพชรเอกตัวนี้ อยู่ประมาณสักเท่าไหร่ ถ้าเป็นลูกของตัวเมีย ราคา เกิน ถึงสามหมื่นสี่หมื่นไหมฮะตอนนี้
โดยประมาณครับ
โดยประมาณเนาะ
ครับ
เพราะว่า ช่วงนี้ก็ ก็ราคาก็ drop ๆลงหน่อยแต่ว่าในเรื่องของถ้าเป็นตัวที่มันสวยมันก็มีโอกาสที่จะราคาจะสูงขึ้นเนาะพี่เนาะ
ครับ
อืมครับ ทีนี้ลูกเพชรเอกก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับไปดูแล้วก็จ่ายลูกดีมากนะครับสวย สวยงามหลายตัวนะครับถ้าพี่น้องที่กำลังมองหาควายรุ่น
ใหญ่เยอะไอ้ช้าง
สาวๆเนี่ยเข้ามาดูได้นะครับ เดี๋ยวพี่จูงหน่อยครับ จูงเดินหน่อย ใหญ่มาก
ดูขามันดิ
หน้าตาเหมือนพ่อมันเนาะ
เหมือนเหมือน
เหมือนเลยตัวนี้
เหมือนไม่ดื้อ
โอ้โหดูสิเนี่ย สูงกว่ามันสูงกว่าพี่อีกแล้วเนี่ย ที่จูงเนี่ย ไหล่มันอะ นี่ครับ ไม่ค่อยได้ฝึกแต่ว่าได้ได้ขนาดนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะ
ไม่ค่อยได้ฝึก
อืม
เพราะว่าเราไม่มีเวลาเราเลี้ยงมันธรรมชาติ เราไม่ได้ว่าเราจะเอาไปโชว์ตัวหรืออะไรที่ไหนด้วยเพราะเราไม่มีเวลา
เดี๋ยวคงต้องเอาไปโชว์ตัวแล้วล่ะ <laughs> เพราะว่าเพราะว่าเป็นตัวดีนะไม่ใช่ว่าขี้ริ้วขี้เหร่นะขุนช้างเนี่ยใหญ่ ดูเล็บเท้าเขาสินะเล็บเท้าใหญ่มากเลย
ขาขุนช้างจะใหญ่ ขาจะใหญ่มาก
ตอนนี้ผสมของตัวเองบ้างหรือยังฮะลูกคุณ
ยังยังไม่ได้ผสมเลย
ยังไม่ได้ผสมเลยเนาะ
เออ แต่
ตอนนี้เป้าหมายก็คือใส่กับลูกของพระเอกอย่างเดียว
ลูกเพชรเอกอย่างเดียวเลย
อืมครับ
ลูกสาวเพชรเอกชุดแรกก็ใกล้จะ สามขวบแล้ว
อืมครับ
มีอยู่ ไหลแม่
เดี๋ยวรอ สนตะพายก่อนถึงเอาเข้ามานะเพราะว่าที่นู่นไม่มีสนตะพายเลยเนาะควายลูกของพระเอก
มีสนทพายแล้วก็ ควายวังอนุสนทพายหมดลูกสาวเพชรเอกแต่ทีนี้ว่า พอ พอเขาโตขึ้นพออายุเขาโตขึ้นโตขึ้นแล้วมันตึง
อืมครับ
ตึงแล้วคนเลี้ยงก็ตัดทิ้งหมด
อ๋อคือเอามาแทงแล้ว
เอามาแทงหมดแล้วแล้วก็ แล้วก็พออายุเขามากขึ้นพอมันเริ่มตึงเริ่มตึง คนเลี้ยงเห็นแล้วก็สงสารพอมันเริ่มแน่นจมูกเขาก็ตัดทิ้งหมด
อ๋อเดี๋ยวมันบาดเข้าไปเนาะ
ยก
โอ้นะ
ใหญ่เยอะไอ้ช้างนี่
ยังไปได้อีกเยอะเนาะ โอ้ ยืนดีด้วย ท้ายลึกดีเนาะท้ายอ่ะกล้ามเนื้อท้ายอ่ะลึกขาใหญ่มากเลยขาหลังอ่ะ
ขาใหญ่
โอ้นะดู
ช่วงขาเนี่ยจะใหญ่ ใหญ่มาก ขุนช้าง
นะครับนี่ก็เป็น พ่อพันธุ์หลักอีกหนึ่งตัวของคุ้มควายบ้านนอกนะครับ พี่น้องที่อยากเข้ามาดู เรียนเชิญเข้ามาดูได้นะครับแล้วก็ดูผลงานของเพชรเอกนะครับ ตอนนี้ผมก็มองว่าการพัฒนาเริ่มมีทิศทางนะครับแล้วก็ผลงานของควายเนี่ยออกมาค่อนข้างที่จะดีนะครับ พี่น้องถ้าอยากเข้ามาดูแนวทางในการพัฒนาก็เข้ามาได้นะครับ